เดี๋ยวเอาเชอรี่นะคะไปชั่งนะคะ ล็อตนี้นะคะมาครั้งแรกเลยค่ะของปีนี้นะคะ ราคายังแพงอยู่นะคะ ซื้อไปชิมก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเต็มถุงนะคะ เอาไปชิมก่อน เอาไปล้าง แล้วก็นะคะได้ข้าวโพดนะคะ สี่ฝักนะคะ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์นะคะ ห้าสิบสองเซนต์ก็ประมาณ สี่สิบแปด บาทไทยนะคะ สี่ฝักนะคะ ฝักใหญ่อยู่ เดี๋ยวนุ้ยให้ดู อะโวคาโด เนี่ย ลูกเล็กๆนะคะ ได้มา หก ลูกนะคะ หก ลูกนะคะ อะโวคาโดเนี่ยอยู่ที่ สาม ดอลลาร์นะคะ สาม ดอลลาร์ สามสิบหก เซนต์หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยหก บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปนะคะว่าเมื่อเช้านุ้ยกับสามีออกไปซื้อของเนี่ย บรรยากาศที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนุ้ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงเวลาเช้าๆ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ตามมาดูกันนะคะทุกๆคน ไปค่ะ
Good. Doesn't look like too many cars in there right now.
วันนี้นะคะ เราตื่นเช้าออกมาซื้อของนะคะ เข้าบ้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะคะ เอช อี บี นะคะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบสองนาทีค่ะ ไปซื้อของกันนะคะ อืม
Guess I'll get this one.
อือฮึ มาหาหมูสามชั้นไม่มีหมูสามชั้นนะคะ วันนี้ซื้อของไม่มีคนเลยนะคะ เงียบมากเลย And uh, chocolate milk?
Uh, we have a lot.
Ah, okay.
Get some large bags.
Mm-hmm. Let me get that.
Extra ทางนี้ They don't have extra.
No.
Just get the last one.
นุ้ยกับสามีนะคะ เริ่มแยกกันช้อปปิ้งแล้วนะคะ นุ้ยมาช้อปปิ้งพวกผลไม้นะคะ นุ้ยได้แอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็เชอรี่ ตอนนี้ราคาเนี่ยของเชอรี่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ราคาก็จะลดลงนะคะ ตอนนี้เนี่ยซื้อไปชิมก่อนนะคะ ครั้งแรกของปีนี้นะคะ ถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาซื้ออโวคาโดด้วยนะคะ ลูกนี้นะคะ โซนนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็ลูกหนึ่งประมาณ สิบแปดสิบเก้า บาทค่ะ พอได้กินนะคะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวคนจะเริ่มทยอยมานะคะ หลังจากนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะต้องรีบช้อปปิ้งแล้วก็ไปจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวสามีจะซื้อชีสก่อนนะคะไปค่ะ ไปจ่ายเงินกันนะคะ ของค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บริการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดการให้นะคะ ปกติเนี่ยจะจ่ายเงินกันเองนะคะ ก็เป็น self-service นะคะ นุ้ยมายืนรอนะคะ ให้เขาเนี่ยจ่ายเงินกัน เอาของใส่ถุงนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาจะเริ่มทยอยมาประมาณสัก แปดโมงนะคะ ตอนนี้ เจ็ดโมงกว่า ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ